สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่จินฮี by โกเรียคลิปนี้นำเสนออาหารไทย ผัดผักบุ้งไฟแดงนะคะก่อนที่เราจะผัดเราก็ต้องมาเก็บผักก่อนค่ะ ว่าตอนนี้ผักของเราก็กำลังพอดีรับประทานเลยค่ะเป็นผักบุ้งจีนนะคะวันนี้จะมาบอกถึงวิธีการผัดผักบุ้งให้ออกมาน่ารับประทานเขียวกรอบนะคะ แล้วก็บอกถึงประโยชน์ของผักบุ้งว่ามีอะไรบ้าง เราทานแล้วได้อะไรจากผักบุ้งบ้างนะคะ พร้อมแล้วไปชมด้วยกันเลยค่ะช่วงนี้อากาศร้อนปลูกผักได้นะคะได้ทานผักสดทุกวันเลยค่ะก่อนที่เราจะไปดูวิธีการทำอาหารเรามาทำความรู้จักผักบุ้งกันก่อนนะคะผักบุ้งนี้เป็นผักใบเขียวค่ะอุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีนมีวิตามิน A B C และ E โพแทสเซียมแคลเซียมมากกว่าผักโขมถึง2เท่าเลยค่ะแล้วก็ยังประกอบไปด้วยวิตามิน A มากกว่า5เท่า วิตามิน B วิตามิน C มากกว่า2เท่าเลยนะคะเป็นผักที่ช่วยป้องกันโรคโลหิตจางค่ะช่วยบรรเทาอาการเหนื่อยล้าได้อีกด้วยนะคะนอกจากนี้ยังช่วยส่งเสริมการไหลเวียนของโลหิตและก็การฆ่าเชื้อค่ะ ในทางการแพทย์แผนตะวันออกเป็นผักที่มีรสหวานและก็เย็นโดยธรรมชาตินะคะซึ่งเป็นที่ทราบกันว่ามีฤทธิ์ทำให้ลิ่มเลือดเย็นลงที่เกิดจากความร้อนและก็ยังช่วย อาการท้องผูกขับปัสสาวะโรคงูสวัดได้อีกด้วยนะคะทราบประโยชน์ของผักบุ้งแล้วอันดับต่อไปก็มาดูวิธีการทำอาหารกันเลยค่ะ สำหรับผักบุ้งไฟแดงนะคะ วันนี้เราก็นำเอาผักบุ้งจากสวนเอามาล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็มาเตรียมตำน้ำพริกกันนะคะ วันนี้แม่จินฮีใช้พริก2เม็ดค่ะแล้วก็ กระเทียมนะคะเราจะตำพอหยาบๆค่ะ พริกใครจะใส่เยอะก็แล้วแต่คนชอบเผ็ดนะคะแม่จินฮีทานไม่เผ็ดค่ะ หลังจากนั้นก็เอามาผสมกับผักเลยนะคะเครื่องปรุงบางคนก็ใส่เต้าเจี้ยวถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ค่ะวันนี้เราใส่ซอสหอยนางรม1ช้อนนะคะตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ1ช้อน และที่ขาดไม่ได้อีกอันหนึ่งก็คือเครื่องปรุงรสแล้วก็น้ำตาลค่ะ จากนั้นนำทุกอย่างคลุกเคล้าให้เข้ากันเติมน้ำเล็กน้อยแล้วก็ เอามาเทราดใส่กับผักบุ้งที่เราเตรียมไว้นะคะ จากนั้นก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันตั้งไว้ให้ร้อนก่อนนะคะถ้าไม่ร้อนมันจะเป็นสีดำค่ะให้ผัดในขณะที่น้ำมันร้อนจัดนะคะแล้วก็เทใส่เลยค่ะก็จะทำให้ผักบุ้งของเราเคี้ยวกรอบน่ารับประทานนะคะ ผัดต่อไปด้วยกระทะร้อนๆภายใน1นาทีก็ยกออกมาเสิร์ฟได้เลยค่ะ เมื่อเราผัดด้วยไฟแรงก็จะเห็นว่าผักบุ้งของเรานั้นยังคงมีสีเขียวแล้วก็ความกรอบอยู่เลยนะคะ ผัดผักบุ้งไฟแดงนั้นก็เป็นอาหารที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ แถมมีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยค่ะ สามารถทำทานกับข้าวต้มร้อนๆก็อร่อยนะคะ ลองทำดูค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ